38 ยัง Jew ซงจุงกิ อวดภาพล่าสุดทำเฟนคลับตื่นเต้นเพราะผมทรงนี้ เมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานั้น นักแสดงซุปตาหนุ่มซงจุงกิ ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมโดยภาพที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆ ได้ชื่นชมกันนั้น คือภาพที่แสดงให้เห็นว่าซงจุงกิกำลังจูบสุนัขของเขา และไม่มีคำบรรยายหรือแคปชั่นใดๆ ภาพของซงจุงกิได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ด้วยภาพลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ทำให้หลายๆคนไม่เชื่อสายตาว่าเขานั้นอายุ 38 ปีแล้วในปีนี้ ทรงผมหน้าม้าของเขาทำให้แฟนๆ นึกถึงการปรากฏตัวของเขาในช่วงเดบิวต์ตอนที่เขาอายุ 20 ต้นๆ สำหรับจุงกิเกิดเมื่อวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2528 เป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้เริ่มมีชื่อเสียงจากการแสดงซีรีส์ย้อนยุคเรื่องบัณฑิตหน้าใสหัวใจว้าวุ่น และจากการเป็นพิธีกรรายการปกิณกะบันเทิง Running Man ซงได้แสดงบทนำซีรีส์เรื่องแรกของเขาในปี พ.ศ. 2555 คือ The Innocent Man และยังได้แสดงภาพยนตร์ที่ทำรายได้อย่างสูงเรื่อง Wolf Boy จบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ